Un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo.
อ่าก่อนจะไปรับชมคลิปกันเซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีของทั้งสองกันก่อนเลยนะคะ ก็ของเจ้าแรกนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ CookieLand Shop นะคะ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เลยค่ะ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจไปดูที่ description ได้เลยนะคะทุกคน สวัสดีทุกคนค่ะ อยู่เซฟ 8bahtz นะคะ พอดีว่าเซฟเพิ่งเรียนเสร็จเนาะแล้วก็ ใช่ทุกคนเซฟมาร์กหน้าเมื่อตอนกินข้าวเสร็จแล้ว มันเป็นมาร์กที่แบบมาร์กไว้เลยเป็นชั่วโมงแล้วเดี๋ยวมันก็จะแบบใสเองใช่ปะซึ่งน่าสดชื่นมากแล้วก็ไม่มีเวลามาร์กหน้าเพราะตอนนอนก็คือนอนดิ้นเสร็จแล้วก็เลยแบบว่าเออมาร์กไปด้วยตอนเรียนแล้วก็อ่ะไหนๆก็ อยู่หน้าคอมแล้วก็พาทุกคนดูไกด์นี้กันไปเลยนะคะ ไม่ต้องตกใจไม่ต้องซูมด้วยนะทุกคนนะโฟกัสเกมกันไปนะคะ เห็นไหมมันติดทนดีอ่ะเราเข้าตัวเกมกันเลยดีกว่านะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาลงกันในส่วนของผู้พิทักษ์รอยแยกกัน วิธีการลงลงยังไงบ้างนะคะ ซึ่งผู้พิทักษ์รอยแยกเนี่ยเราก็ลง ลงกันแบบขำๆไปเลยทุกคนนะคะ ไม่ได้แบบซีเรียสอะไรนะ มันจะมีทั้งหมดสองโหมดด้วยกันค่ะ มีแบบ normal และแบบ hard นะคะทุกคน ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดใครที่ขยันลงบ่อยนะคะ จะทำให้สมุดเราเนี่ยนะคะ ดูพวกพลังโจมตีเลเวลต่างๆเนี่ยมันจะเยอะเพิ่มมากขึ้นมากๆเลยนะ เพราะฉะนั้นลงทุกวันนะคะ แล้วของที่แลกคือดีเหมือนกันนะทุกคนนะคะ อย่าลืมมาแลกของด้วย หอคอยตรงนี้นะคะ สิ่งที่เราควรจะแลกเลยก็คือตัวของเห็ดพิษนั่นเองนะคะ มันทำให้มอนเนี่ยติดพิษเนาะนะคะ ซึ่งมันจะแบบเอ้ย burn เลือดของมอนไปด้วยเนาะทุกคนจะเพิ่มเฉยต่อการเอ่อต่อพลังป้องกันนะคะ ของเป้าหมายด้วยเนาะเราก็จะใช้อันนี้ค่ะในการเล่น ซึ่งถ้าเกิดใครที่เล่นครั้งแรกจะยังไม่มีเนาะก็ให้ทุกคนฟาร์มกันก่อน ผ่านมากี่วันแล้วทำไมยังไม่ลงนะคะ จากนั้นมันจะมีเรื่องของอันดับด้วยเนาะเพราะว่าเราอาซีซั่นเนี่ยก็สำคัญเหมือนกันนะคะเสียก็อาจจะยังแบบ rank ยังไม่สูงเนาะเพราะว่าเน้นพยายามลงให้เคลียร์ให้ครบก่อน ซึ่งถ้าเราลงครบอะค่ะมันจะได้พวกของรางวัลด้วยเนาะทุกคน แนะนำนะคะให้เคลียร์ครบที่ wave สี่สิบนะคะ เราก็จะได้พวกการ์ดเนี่ยมาอัพเลเวลต่างๆนะคะ ของตัวละครกันนั่นเอง อืมนะคะ อันนี้เราก็ ลองเล่นกันดู อ่ะ ดวงอุบาทนะคะ แบบนี้คือดวงอุบาท ตีไปเลยเรียกไป โอ้โห อ่ะทุกคนยังพอได้เล่นนะคะ นี่ปุ๊บ อืม เราสามารถย้ายตัวของบอสอันนี้นะคะมา ตามบอสได้เลยเนาะนะคะ เพราะว่าถ้าย้ายตามบอสปุ๊บมันก็จะช่วยโจมตีให้กับเรา อ่ะ ปุ๊บมันผสมใช่ไหมคะ เราไปตรงนี้เลย พยายามอัดพลังโจมตีไปนะคะ อันนี้ก็ rate การเรียกก็ หกเปอร์เซ็นต์ แหละนะทุกคน <laughs> ก็สุ่มอยู่ดี เราไม่ต้องอัพสูงก็ได้ทุกคน นี่ บอสมา นะคะ เราย้ายเพื่อให้มันมาตีบอสตรงนี้ แล้วก็ย้ายกลับก็ได้ ปุ๊บ อ่า เลือกเลยค่ะ elite แบบสุ่ม อ่า ได้อีก ทำไมไม่ได้ตัวอื่นบ้างคุณนะ โอเค อ่ะเสร็จก็อัพพลังโจมตีไป นะฮะ ยังไม่ได้ตัวอื่น อ่ะตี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 ตึ๊ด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 อ่ะ ย้ายมาดักค่ะ ดักทาง อ่า สุ่มฮีโร่กันทุกคนยกเว้นว่าใครจะเกลือค่ะ อุบาทมาก อันนี้ก็โชคดีนะทุกคนที่แบบได้ม่วงมานะคะ หลังจากที่เว็บเมื่อกี้อุบาทนะคะ อันนี้คือความโชคดี หนึ่งในโชคดี เราก็รีไปเลยตรงกลางนะคะ นี่เพิ่มพลังโจมตีไปเลย เราก็นั่งปล่อยสวยๆก่อนค่ะเว็บแรกๆ เก็บเงินละกัน อันนี้ที่จริงเปอร์เซ็นต์นะคะ มันก็ไม่ได้ซีเรียสมากเนาะ ทุกคน แอล สี่ เลเวลสี่ มันได้ห้าเปอร์ใช่ปะ ถ้าเลเวลห้า มันก็นิดเดียวทุกคนนะคะ แค่โอกาสในการออก อยู่ที่ดวงล้วนๆว่าเราจะได้อะไร เนี่ยเห็นไหม อีดอกได้แต่ <laughs> ได้แต่เกลือค่ะ อืม อ่ะเราก็เคลียร์บอสไว้ เราไปเน้นพลังโจมตีก็ได้เนาะ มันจะเป็นการลงทุนที่ไม่เสียดายมากนะคะทุกคน อย่าอุบัติแบบเซก็พอนะคะ อันนี้เราก็อัพเลย พลังโจมตีนะคะ เพื่อให้น้องได้เคลียร์กันไวๆ แต่แต่ละตัวนี้คือผสมได้บ้างไหมเนี่ย ชิวๆนะคะทุกคนไม่ต้องรีบ โอ้โห ผสมไม่ได้สักตัวหนึ่งม่วง โอ้โห อะไรเป็นม่วงที่ทำ damage ไปก่อนแล้วกัน อ่ะ ตัวบางตัวมันยังผสมได้นะคะทุกคน นี่ไง เหลือฟินอกเซียสองตัวได้เลย เอาล่ะทุกคน เราต้องสุ่มหา ฟินอกเฮ้ย นี่ไง พอเราผสมได้ปุ๊บเราเรียกเลยค่ะทุกคน เอาไปอยู่หัวมุมก็ได้ ไง นี่ทุกคนเห็นไหมพอเราอย่าลืมนะคะว่าต้องเหลือสล็อตเอาไว้ด้วยนะทุกคนเพราะเหลือสล็อตเนี่ยนะคะจะทำให้เราเนี่ยสามารถสุ่มได้หนึ่งตัวเพราะถ้าเราไม่เหลือสล็อตเลยอะค่ะมันจะแบบไม่มีให้สุ่มอ่านะคะอันนี้ถือว่าเป็นเว็บที่ดี ถือเป็นเว็บที่น่าประทับใจ ได้อีกแล้ว เราเอาไว้ดักเลยค่ะแล้วเราก็อัพพลังโจมตีแค่นี้คิดว่าทีมน่าจะเคลียร์ได้ประมาณเนาะทุกคนนะคะ คิดว่าน่าจะเคลียร์ได้ประมาณนึงเนาะถ้าหลุดก็แบบเออมันก็มีตัวอื่นช่วยทำ damage นะคะอันนี้เราก็ปล่อยไปเรื่อยๆเลยค่ะแล้วรออัพตัวพลังโจมตีเอาก็ได้ แต่ถ้าเราอยากจะได้แต้มจากการผสมแล้วให้เกิดเป็นตัวฮีโร่อะค่ะเราอาจจะต้องแบบเออเรียกคุกกี้มาแบบผสมอีกอุ้ย มาร์แลน มาร์แลนนี่เราขาดตัวน้องแว่นสาวแว่น เราคงต้องสุ่มแล้วแหละอืม วิมันม่วงมาแล้วไง มันม่วงอืม จริงๆถ้าทำแบบนี้เราจะเปลืองเหรียญมากทุกคนแต่ว่าก็เซฟทำเพราะว่าเซฟจะต้องใช้นอนนะคะ ต้องหาน้องฟินองเซียมาหนึ่งตัวนั่นเอง อุ้ยได้แล้ว เลิศมากช่วงนี้เลิศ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  นี่ค่ะทุกคนเห็นไหมได้น้องแว่นมาแล้วปุ๊บล่าเราผสมได้เลย นี่ค่ะเซฟก็จะเอาไว้อยู่ตรงนี้เนาะในการสกัดกันนะคะพอเราได้บอสสองตัวนี้มันก็จะได้แต้มพิเศษนะทุกคน อ่ะมาดูกันว่าเราผสมอะไรได้อีกบ้างนะคะโอกาสในการผสมเนาะก็คือนี่ตัวนี้เทพอัศนีนะคะ เฮ้ยแล้วมันมาเลยไงอันนี้เราก็จะได้เอ่อพวกของพิเศษนะคะทุกคน นี่ค่ะ อัพพลังโจมตีเลยแต่ถ้าเราสามารถ เอาออกไม่ summon ออกมาได้อีกก็จะดีมากๆเลยนะ แต่มันแบบแอบเลือนลางไม่เป็นไรทุกคนอะไรก็เกิดขึ้นได้ นี่ค่ะเน้นเคลียร์ไว หรือถ้าเราพอใจกับสามตัวตรงนี้ได้แต้มแบบโอเคแล้วเราก็ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มก็ได้ นะคะมาอัพพลังโจมตีแทน อืม นี่ค่ะเราอัพพลังโจมตีนี่พลังโจมตีก็เยอะอยู่นะเห็นปะ วิมันตันที่สามสิบเลยนะ อันนี้เริ่มเยอะแล้วเห็นไหมมอนเริ่มมารัวๆแล้วนะคะ แต่ละตัวมันจะมีคุณสมบัตินะคะเพิ่มเติมความเสียหายวงกว้าง นี่ค่ะเราสามารถย้ายตัว คุกกี้เรานะคะ ให้ไปอยู่ดักหน้าดักหลัง นี่นะคะ มันก็จะเคลียร์ไวขึ้น นี่ไงทุกคน อ่ะเดี๋ยวเรามาดูแต้มกันนะคะ อ่ะอันนี้ก็จะกระเถิบเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะ เพราะเราอ่ะได้โบนัสนะคะ จากฮีโร่เนาะ มีทั้งหมดสามตัวที่แตกต่างกันนะคะ ได้พันห้าโบนัสหอคอยนะคะ อ่ะเวลาที่เหลือของ wave บอสเนาะ ถ้าเราเคลียร์ได้ไหว แล้วก็เคลียร์ได้ wave ที่สี่สิบนะคะ มันก็จะได้แต้มประมาณนี้ค่ะ ที่จริงมันสามารถทำได้มากกว่านี้อีกนะทุกคนนะคะ ก็ค่อยๆทำไปเนาะ ก็แบบที่เซฟบอกเลยค่ะว่าทีละ step นะคะ มันจะมี ranking ให้ด้วย top เจ็ดนี่เซฟยังได้แค่นี้อยู่เลยทุกคน ถ้าไป top ข้างบนเนี่ย ต้อง สามร้อยนะ เอามา re status เนาะทุกคน แล้วก็ ห้าพัน นะคะ ตรงนี้แล้วก็ได้ที่สุ่ม skin ด้วย ก็เราทำแบบ step เมื่อกี้เลยค่ะ ถ้าเราไม่ดวงอุบาทจนเกินไปนะคะ มาใช้ดวงนิดๆด้วยทุกคนนะคะ แล้วก็หลักการในการสุ่มเนาะ อาจจะไม่ต้องอัพเยอะจนเกินไปมาอัพพลังโจมตีแทนนะคะ ซึ่งเมื่อกี้เซฟรีเล่นไปเยอะเนาะทุกคน ถ้าเซฟไม่ได้รีเล่นเยอะแล้วอัพพลังโจมตีค่ะ อาจจะทำให้ได้แต้มมากกว่านี้ก็ได้ เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเราลงเนาะ เรามาอัพเลเวลค่ะ แต่ละตัวไว้เนาะ ซึ่งแต่ละตัวมันก็จะเป็น damage ให้กับเราด้วยนี่เห็นไหมมัน max สิบเนาะ ไหม status มันก็จะเยอะขึ้นนะคะ พยายามลงบ่อยๆ แล้วมาอัพเลเวลตรงนี้ค่ะ มันจะช่วยได้เยอะมากๆเลยทุกคนนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็อะไรก็เกิดขึ้นได้ ความเกลือก็เช่นกันนะคะ เสร็จแล้วได้แต้มมาแลกของค่ะ ทุกคนบอกเลยคุ้มมากๆนะคะ ให้มาแลกกันเนาะ อันนี้ได้ต้องสิบอันเนี่ย เผื่อใครอยากจะทำ status พวกแบบเพิ่มพวกเศษพลังโจมตีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาซื้อตรงนี้ได้นะ มันเอาไปอัพตัวของวีรชนได้นะทุกคน ประมาณนี้ค่ะ ของไม่ต้องมีแค่เล่นบ่อยๆเท่านั้นเองนะคะสำหรับกิจกรรมผู้พิทักษ์รอยแยกค่ะ เป็นหนึ่งกิจกรรมที่สำหรับเซฟนะ เซฟว่าสนุกมากๆ เหมือนเราแบบเล่นเกมหอคอยอ่ะ เออ วางผงวางแผนนะ เออ สนุกนะคะ ทุกคน มาเล่นกันเยอะๆนะสำหรับวันนี้ ไปก่อนนะจ๊ะ เห็นไหม วิมันซึมแล้วทุกคน เออ ไปละ บ๊ายบาย แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่การรับชมเลยนะคะ